เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวที่พักที่ HAKONE กันนะ ผมจองที่พักที่มีชื่อว่า Lakeside Inn นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ โดยที่ผมจอดรถไว้ตรง ที่จอดรถ แถวๆที่พักนะครับ มันจะมีลานจอดรถเลยที่พักไปแล้วเราก็ลากของมา เดี๋ยวเราจะข้ามถนนกันแล้วนะครับ ก็ไป อันนี้จะเป็นทางเข้าหน้าที่พักนะครับ เขาก็จะมีร้านที่ เนี่ย อันนี้คือทางเข้าที่พักนะ ร้านจะอยู่ในซอย เนี่ยครับ เป็นที่พักชื่อว่า MIRAHAKONE นะ Lakeside Inn ตรงหน้าที่พักนะครับ ก็จะมี lake อยู่นะครับ เป็น lake ที่มีเสาโทริอิอยู่ใกล้ๆเลย เราสามารถเดินไปจากที่พักก็ได้ นะครับ อันนี้เราก็มาถึงที่พักแล้ว อันนี้เป็นหน้าทางเข้าที่พักนะ แล้วมาดูกันว่าเป็นยังไง เข้าที่พัก เอาเป๋าเล็กไปก่อนนะ ก็เราได้ที่พักแบบที่เราไม่มี เจ้าหน้าที่นะครับ เราจำเป็นที่จะต้อง ดูอีเมล แล้วก็ยกกระเป๋าขึ้นไปเอง อันนี้นะครับก็จะเป็นที่พักที่เราจองไว้นะ เขาส่งเมลมาบอก สไลด์เปล่าเราไป อืม แล้วก็นี้นะครับที่พัก ที่ หลังจากใส่รหัสมาแล้วนะ ข้างในก็จะเป็นตัว อ่าง ล้างหน้า แล้วก็อันนี้ห้อง ห้องอะไรเอ่ย อันนี้ห้อง ห้องน้ำ ห้องน้ำ อันนี้จะเป็นห้องน้ำโถส้วมแยก โถส้วมแยกกับห้องอาบน้ำนะครับ อันนี้ที่พักที่ HAKONE บริเวณ lake นะ แล้วก็อันนี้ จะเป็นในส่วนของ มีที่นอนนะครับ แล้วก็มี โต๊ะกับโซฟาให้ เป็นแอร์แบบ แอร์แยกนะ อันนี้น่าจะเป็นห้องอาบน้ำ ใช่ไหม อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ อันนี้ห้องอาบน้ำนะครับ เขาก็จะมี พวก ยาสระผมอะไรต่างๆให้ ประมาณนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ จะมา HAKONE ก็ลอง ดูคลิปคลิปนี้นะครับสำหรับ ที่พักที่นี่มีของให้ต่างๆ อันนี้ประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงนี้มี มีทีวีให้อีกหนึ่งที่นะ